สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ เที่ยวก่อนแก่นะครับ โอเคนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องไมค์นอกกัน นี่น่าจะ EP ที่ 3 แล้วนะครับ เราทำไป2 EP ละ EP แรกก็มาแนะนำเรื่องของตัวไมค์กับวิทยุสื่อสารกันช่องที่ใช้ช่องเสียบ แล้วผมเอามาแปลงสายจากสายที่มันเก่ามันขาด แจ็คมันอาจจะใช้มานานแล้วสายมันขาดใน ผมก็จะมาตัดต่อนะครับ ส่วน EP ที่ 1 นะ EP ที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของลายวงจรของไมค์ยี่ห้อ AC นะครับ ที่มีตัว K ที่ท่านเห็นอยู่ใน EP ที่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมมาพูดถึงไมค์ ICOM นะครับ มันพิเศษยังไงไมค์ ICOM นะครับไอไมค์ ICOM เนี่ย ICOM มันจะพิเศษกับเพื่อนนะครับ นี่ครับเรามาดูแจ็คกันนะครับ ICOM เนี่ยมันจะมีจุดมีขีดดำแค่ขีดเดียวเห็นไหมครับ ตรง 3.5 นะ อันนี้ต้องบอกกันนะนี่ 3.5 นี่ 2.5 นะครับ มันจะมีขีดดำขีดเดียวที่ 3.5 แล้วก็มีขีดดำขีดเดียวที่ 2.5 มันก็จะเสียบที่ ICOM นะครับ ICOM รุ่นนี้นะ นี่ครับ 3FGS และอาจจะเป็นรุ่นอื่นของ ICOM ด้วยนะครับ ที่มันใช้ไมค์แบบนี้ท่านลองไปดูครับ ถ้าท่านใช้ได้ใช้ ICOM อยู่นะครับ มันเนี้ย แล้วระยะห่างก็จะต่างกันด้วยนะ ระยะห่างขอบอกว่ามันต่างกันนะ มันจะไม่เหมือนกันนะ นี่ครับจะเสียบเนี่ย อันนี้เป็นไมค์นี่นะครับ เสียบนี้ปุ๊บ โอเค มันจะประมาณนี้ ถ้าผมไปเอาไมค์ของยี่ห้อ AC มาเสียบนะครับ นี่ครับ มันจะไม่เข้าเลย มันจะแน่นเลย มันจะแน่นมากนะครับ มันจะติดติดขัดขัดนะครับ มันจะไม่เข้าเลยนะครับนะ ก็ถ้าเป็นรุ่นของมันเนี่ย ทุกอย่างจะลงตัวจะหลวมเนี่ยนะ เข้าปุ๊บเข้าเลยนะครับ จะเข้าง่าย ถ้าไมค์ AC มาเสียบมันจะเข้ายากนะครับ โอเค เรามาดูมันจะมาดูครับ มาดูลายวงจรของตัวไมค์ ICOM บ้าง โอเค เหมือนเดิมครับ เหมือนจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมก็จะเขียนตัวไมค์ให้ท่านนะครับ นี่เลย ผมก็ทำเลยครับปึ้มครับ อันนี้เป็นลายวงจรที่รูปไมค์ที่ผมวัดแล้วนะ ท่านจะเอาไปนำไปใช้ก็ได้นะ นี่ครับ ผมเขียนนี่ครับ ตึ้มครับ ปึ้มครับ อันนี้ 3.5 ตึ้มครับ ปุ๊บ อันนี้ 2.5 โอเค เดี๋ยวผมจะกันท่านลืม ผมจะเขียนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นของไมค์ AC และให้ดูข้อแตกต่างครับ อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ <laughs> เล็กๆใหญ่ๆไม่เท่ากันนะครับ นี่ AC จะมี 2 ขีด 3.5 2.5 นะครับ อันนี้ของ ICOM นะครับ ICOM นะ ICOM ตัวนี้นะ นี่ครับ สีดำมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ก็คือสีดำนะครับของไมค์ AC ตัว Kenwood หรือไมค์ที่มันใช้กับตัวที่เรามัดพื้นฐานเราคิดว่ามันใช้กันได้เบาฟงเบาฟิงอะไรนะครับนะโอเค มาดูข้อแตกต่างจากตัวนี้กับตัวนี้ก่อนอ่ะ นี่ครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไมค์ของ ICOM นะนี่ ICOM จะเป็น 3XGX 3X80 อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะไอ้ 80FX เนี่ยผมไม่เคยใช้นะครับอันนี้เป็นไมค์ของตัว ไอ้ ยี่ห้อฮัมทงเฮมเทคอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับคือเป็นไมค์ทั่วไปนะทั่วไป อาจจะขาเข้ากันได้แล้วก็ ใช้ด้วยกันได้นะครับก็นะครับประมาณนี้นะครับโอเค นี่เป็นไมค์ ICOM นะครับความแตกต่างของมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวไมค์ ICOM เนี่ย นะครับ 3.5 ของเขาเนี่ย กับ 3.5 ของตัว K เนี่ยจะต่างกัน 3.5 ของ ICOM เนี่ยก็คือเราต้องยกวิทยุมาดูนะครับนี่ 3.5 ของตัวนี้ ไอ ICOM นะแต่มันเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับรุ่นอื่นก็ได้รุ่นอื่นมาให้ดู นี่ครับ รุ่น TYT ก็ได้นะครับTYT ก็ได้นะครับ ตัว 3.5 ของ TYT เนี่ย ตัวเนี้ย จะเป็นไมค์ แต่ 3.5 ของ ICOM เนี่ยจะเป็นหูฟัง 2.5 ของ TYT จะเป็นหูฟัง 2.5 ของ ICOM จะเป็นไมค์สลับกันอยู่นะครับนะสลับกันอยู่นะผมจึงเขียนวงจรให้เปรียบเทียบดูให้ท่านเข้าใจนะครับนะโอเค ปุ๊บ เรารู้แล้วนี่ว่า ICOM เนี่ย 3.5 ของมันน่ะเป็นไมค์ เป็นหูฟังนะครับเป็น SP นะครับ SP นะครับ 2.5 เป็นไมค์ นะครับ SP ก็คือลำโพงนี่แหละครับรูปลำโพงนี่แหละครับ เขียนรูปลำโพงซะหน่อยหูฟังซะหน่อยแต่ท่านไม่รู้เป็นไมค์ นะครับเป็นไมค์นะครับโอเค ตัว K นะครับตัว K ก็ 3.5 นะครับ 3.5 จะเป็นไมค์นะครับโอเควาดรูปหน่อย 2.5 จะเป็น SP รูปหูฟังนะครับปึ้ม นะเห็นไหมมันมีข้อแตกต่างนะครับเห็นไหมมันสลับกันอยู่นะ 3.5 ของ ICOM จะเป็น หูฟังหรือเสียงนะครับ 3.5 ของตัว K นะครับจาก EP ที่2เนี่ยมันจะเป็นไมค์เห็นไหมครับสลับกันอยู่นะ 2.5 ของ ICOM จะเป็นไมค์ 2.5 ของตัว K จะเป็นเสียงนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยเสียงนะ เดี๋ยวท่านผมเขียนนี่ก็ได้เสียง เดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะ SP มันย่อมาจากอะไรวะ นี่บางคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้คล่องผมนี่ตัวคนหนึ่งครับที่ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งนะเราต้องเขียนภาษาไทยไปด้วยเดี๋ยวบางทีเราก็ลืมเอ๊ะมันอ่านว่าอะไรนะโอเคผมเขียนให้นะครับนี่มันสลับกันอยู่นะครับ เมื่อมาสลับกันอยู่เนี่ย และไอ้ลายวงจรเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีก เห็นไหม นี่ครับนี่มันมีนะนี่มีขีดเดียวอันนี้มี2ขีดเห็นไหมครับมันแตกต่างกันอยู่นะโอเค คราวนี้ จากที่ผมวัดนะครับท่านไม่ต้องเสียเวลาไปวัดนะครับแต่ท่านก็ไปบันทึกหรือ บันทึกวิดีโอผมไว้ก็ได้นะครับเพื่อจะไว้ใช้งานของท่านนะครับโอเค ผมเขียนใหม่ของ ICOM ตึม นะครับไม่ต้องซีเรียสนะเขียนไปเยอะนะการเขียน ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับทำให้เราได้รู้ขึ้นว่า ถ้าเราเขียนเองเราทำเองอ่ะมันจะรู้เรื่องอ่ะครับนี่เนี่ย มันจะรู้เรื่องมันจะง่ายสำหรับเรานะครับนะโอเค เขียนไปอีก 3.5 คือการเขียนเยอะก็ทำให้เรามีความจำมากขึ้นนะครับถ้าเราเขียนน้อยนะครับมันก็จะทำให้เราลืม นะครับสำหรับผมนะผมเขียน วาดรูปสวยบ้างไม่สวยบ้างก็เขียนไว้นะครับทำให้เรา มีความรู้มากขึ้นแล้วเรายิ่งเขียนยิ่งจำนะครับครูเขาก็เคยสอนอยู่นะท่านก็รู้อยู่นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับในการที่เราวัดวงจรนะครับ นะตรงนี้ วงจรในคอมเนี่ยมันจะเป็นจุดนี้ จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ นะครับนะจุดนี้จุดนี้นะครับ นะครับมีอยู่4จุดจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ ปุ๊บ สำหรับลายวงจรของไอ้ไมค์ตัวเนี้ย ยี่ห้อไอคอมผมจะเขียนสีให้นะครับจากที่ผมวัดนะครับนี่ครับจะเป็นสีเขียว นะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีแดงนะครับ จุดนี้ จะเป็นสีดำ จุดนี้ จะเป็นสีขาว โอเคนะครับ มันก็จะมี4เส้นเหมือนกันก็เป็นเขียวแดงดำขาวนะครับ เรามิเตอร์วัดนะครับมิเตอร์วัดนะ วัดตรงนี้นะครับ วัดตรงนี้คือสีเขียว วัดตรงนี้ก็คือสีแดง วัดตรงนี้คือสีดำวัดตรงนี้ก็คือสีขาวนะครับ คราวนี้ ผมไปหาแจ็คแบบนี้ มาลองทำ เนื่องจากระยะในการเสียบตัวนี้ มันติดปัญหา นี่ครับ มันจะเกยกันอยู่ เนี่ยจะเกยกันอยู่นะครับมันจะเสียบไม่เข้ามันจะทำให้เดี๋ยวต่อไปแจ็คตัวนี้จะหักนะครับผมมันทำการแก้ปัญหาโดยที่ผม ไปหาตัวแจ็คแบบนี้มานะครับนี่เห็นไหมอันนี้ 3.5 เสียบตึ้ม อันนี้ 2.5 เสียบตึ้ม นี่ได้เลย นะครับเห็นไหม เข้าง่ายครับคราวนี้จะทำยังไงให้มัน ทำงานได้โดยที่ไม่ได้ใช้แจ็คมันที่มันเสียไปแล้วนะครับโอเค ผมเขียนก่อน ผมชอบเขียนครับ ตึมครับเราวาดลายวงจรมา ปึ้ม จะเป็นทำนี้นะครับเดี๋ยวท่านไม่รู้นี่เป็นแจ็คแล้วนะครับ แต่ บางท่านก็บอกอ้าวพี่ มันเป็นแจ็ค2ขีดนะดำ2ขีดนะ กับไอเนี้ย มันเป็นแจ็ค แค่2อันมีขีดเดียวนะ พี่จะต่อให้มันดังได้ยังไงมันทำได้เหรอ มันใช้มันคนละรุ่นกันนะแจ็คมันนี่ไม่เหมือนกันนะพี่นะนี่พี่ลองดูนะครับเห็นไหมครับนี่ ครับไม่เหมือนกันนะเห็นไหมอันนี้มี2ขีดดำอันนี้มีขีดเดียวนะ ช่องมันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะทำได้เหรอพี่ นี่ นั่นแหละครับคือปัญหาเลย จะทำได้ไงวะ จะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผม ก็ทดลองแล้วโอเค คือ สายของไอ้แจ็คตัวเนี้ยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คือมันจะมีขั้วอยู่ประมาณ หรือท่านไปซื้อสายสำเร็จมาก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ย ผมซื้อสายสำเร็จมานะครับ สายสำเร็จที่เป็น 2.5 3.5 ผมก็แจ็ค 2.5 มาลด แต่ถ้าท่านบอกว่าไม่เอาผมอยากจะแจ็คนี้ไม่ต้องเสียเวลาลดก็ได้ครับเนี่ย นะครับก็ได้นะครับนะโอเค ง่ายๆเลยครับ มันจะมีอยู่ตรงจุดนี้ จุดนี้จุดนี้นะครับที่เหลือท่านไปวัดกันเองนะ จุดนี้ท่านไปวัดในตัวแจ็คเองนะโอเคอันนี้ในเขียนก่อนอันนี้ 2.5 เดี๋ยวจะงง อันนี้ 3.5 นะครับ 2.5 เป็นอะไร 2.5 เป็นหูฟังตึม อันนี้เป็นไมค์ปึ้ม วาดรูปก่อนไมค์ S P นะครับเห็นไหมมีอะไรผิดอยู่ นะครับมีครับตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม 2.5 จริงๆต้องเป็นอะไร ต้องเป็นไมค์ครับ เห็นไหมผมผิดนะครับผมผิดเองนี่คือผิดเองเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เขียนเนี่ยผิดแน่นอนอันนี้โทษตัวเองได้เลยนะครับ 2.5 ต้องเป็นอะไรต้องเป็นไมค์ ปึ้ม 2.5 เป็นไมค์ นี่ครับ3.5 เป็นอะไร 3.5 เป็นเสียงครับ นะครับเห็นไหม นี่ครับ การที่เราไม่เขียนบางทีหรือเราเขียนบ่อยยังมีการผิดพลาดเลยเห็นไหมครับนี่โอเคนะไม่งงนะอันนี้ผมแก้ตัวในการที่ลบให้แล้วนะครับ เมื่อท่านได้แจ็คมาเนี่ย ไม่ว่าจะมันจะมีขั้วอยู่ข้างในขั้วที่ให้ท่านไปคอยเช็ควัดอยู่3ขั้วเนี่ยในแจ็คมันจะมี อยู่3ขั้ว นะครับเมื่อท่านวัดจุด1จุด1จุด1อาจจะเป็นตรงนี้จุดนี้อาจจะเป็นตรงนี้จุดนี้อาจจะเป็นตรงนี้นะครับจุดนี้อาจจะเป็นตรงนี้จุดนี้อาจจะเป็นตรงนี้จุดนี้อาจจะเป็นนี้นะครับใช้มิเตอร์วัดก่อนนะว่าแต่ละจุดเนี่ย ขาตรงนี้มันเป็นขั้วไหนขาตรงนี้มันเป็นขั้วไหนขาตรงนี้มันเป็นขั้วไหนปุ๊บเมื่อเราได้วัดขาแล้วนะครับมันจะมีอยู่3ขานะ โอเคนะครับสมมุติ อันนี้เป็นขาที่1ขาที่2ขาที่3นะครับถ้ามันไม่เป็นแจ็คสำเร็จนะมันเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ แจ็คแบบนี้นะมันจะเป็นขาประมาณนี้อันนี้1อันนี้2แต่เป็นแจ็คสำเร็จมันจะเป็นสายเป็นสีแดงสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีแคลสีอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวแล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะทำมาเป็นสีแบบไหน นะครับเมื่อได้วัดได้แล้วว่ารู้แล้วว่าอันนี้มันจะเป็นขา1ขา2ขา3ขา1ขา2ขา3วัดทุกแจ็คแล้วนะครับ ลองกลับไปมองดูตรงนี้ครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับ สีเขียวคือใน สีแดงคือนอกแจ็คอะไรแจ็ค 3.5 นะครับ 3.5 เป็นเสียงนะโอเค สีดำคือใน สีขาวคือนอกนะครับนอกแหลมนะเป็นไมค์นะครับท่านก็ย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาปุ๊บ ท่านตรงนี้มันเป็นลายหูฟังนะครับท่านก็ต้องมาเข้าตรงไหน นะครับมาเข้าไหนปุ๊บมาเข้านี้ ถูกไหม ปุ๊บอันนี้มาเข้านี้ นะครับ ปุ๊บ ก็คือต้องมาดู step นี้ละตรงนี้ปุ๊บคราวนี้ สีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับสีเขียวในสุดก็แปลว่าตัวนี้เป็นสีเขียวตรงนี้ ตรงกับสีเขียวไม่ได้เป็นสีเขียวตรงกับสีเขียวนี่ครับ เป็นของ พูดผิดโทษทีครับ 3.5 โอ้เดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวจะงง 3.5 ตรงกับสีเขียวในนี่เป็นอันที่3เขียวครับ โอเค 2.5 ข้างในเป็นดำครับ ถูกไหมดำเสร็จปุ๊บ1 2 1 2ตรงนี้เราจะยังไงเพราะมันมีอีกตั้ง2ช่องแต่นี่มันเหลือช่องเดียวนะครับนะ ตัว 3.5 นี่ครับ 3.5 นะครับตัวแดงตัวนี้ให้ท่านเอาไว้ตรงนี้เลย นะครับตัวจุดนี้นะ ตัว 2.5 เป็นขาวทับไว้ตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ไปทำไม ตัวนี้ไม่ใช้ครับ ตัดทิ้งครับตึม ตัดทิ้งครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย นะครับง่ายๆเลยนี่ 2.5 นะครับง่ายๆเลยมันมาดูนะครับ แปลว่าเราจะต้องบัดกรีตรงไหนเราต้องบัดกรีตรงนี้ บัดกรีตรงนี้จุดหนึ่งนะครับบัดกรีข้างในจุดหนึ่งตรงกลางแล้วไม่บัดกรีนะครับ บัดกรีตรงนี้จุดหนึ่งบัดกรีตรงนี้จุดหนึ่งตรงกลางแล้วไม่บัดกรีนะครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับนะเชื่อมต่อได้แน่นอนนะครับ2เราไม่ใช้2ไม่ใช้3 ตัวดำนี้ก็คือตัว 2.5 ก็คือตัวนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมโยงก่อนปึ๊บนะครับคือตรงนี้นะตัวขาวนะครับขาวเลขหนึ่งก็คือตัวนี้ นี่เห็นไหมครับโอเคตัวเขียวโยงกันไปปื้มคือตัวนี้เห็นไหมครับ แดงตืมคือตัวนี้นี่ครับ แจ็คมันมีอยู่แค่นี้ครับ สำหรับเอาตัวนี้มาต่อนะ เดี๋ยวมาต่อนะครับนะตัวนี้มาต่อ แล้วถ้าสมมุติเราไปหา แจ็คแบบนี้มาได้ล่ะ ทำยังไงหลักการเดียวกันครับ ท่านก็ต้องเอาข้างใน ถ้าพูดอย่างนี้นะถ้าพูดถึง 3.5 นะพลิกกลับมาฝั่งนี้ให้มันตรงกัน แปลว่าตรงนี้เขียนนี่ครับเขียนนี่ครับเขียนให้ดูก่อน แปลว่าตรงนี้ปุ๊บเราวาดตึม ตึม นะเขียนนะต้องเขียนให้เหมือนตัวแจ็คนะตึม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 นะครับ แปลว่ามันจะต้องจุดนี้ จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ ถามว่าจุดนี้เป็นอะไรจุดนี้ถ้าจะบัตรกีนะครับก็แปลว่ามันต้องเป็นสายสีเขียว นี่สีเขียวข้างบนตัวนี้นะนี่เขียวครับ เขียว สีแดงคือตัวไหนคือแดงคือตัวนี้ครับเห็นไหม 3.5 นะ3.5 สี 2.5 อันนี้เป็นสีดำ อันนี้เป็นสีขาวคือ 2.5 นะครับ ตรงกลางไม่ใช้นะ ตัดทิ้งไปเลยนะครับแค่นี้ครับ มีสีอยู่แค่นี้ครับมันก็จะโยงไปหาตัวของวงจรไอคอมนะครับแค่นี้เพราะผมก็ลองกด มาได้แล้วนะครับแล้วก็ลองทำให้ดูแล้วก็คือหลักการถามว่า จริงๆตัวนี้ต่อได้ไหม บอกตรงนะครับว่ายังไม่เคย และไม่ได้ลอง ผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยโดยที่ตรงเนี้ยจริงๆจริงๆถ้ามันแจ็คปกติมันจะมีตรงนี้ขีดหนึ่งใช่ไหมเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขีดหนึ่งนะครับตรงนี้ขีดหนึ่ง ไอ้ตรงนี้กับตรงเนี้ย มันถึงกันหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้มันถึงกันหรือเปล่าเพราะตรงเนี้ยมันไม่มีขีดดิมันเป็นโล่ง แต่ตรงเนี้ย เห็นไหม มันมีขีด สามารถเอา2อันตัวเนี้ยไปเชื่อมกันได้ไหม สามารถเอา2อันไปเชื่อมกันได้ให้จาก2ก็รวม3เลยแล้วก็1เลยนะครับแต่ถามว่าเคยลองไหมบอกตรงก็ไม่เคยลอง <laughs> ยังไม่เคยลองนะยังไม่เคยลองถ้าท่านคนไหนลองได้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับแต่ของผมเนี่ยลองตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยได้งานได้งานใช้งานได้งานก็คือตัวนี้เลยนี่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 ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ดูจริงๆว่าเอ๊ะมันโกหกหรือเปล่านี่ครับนี่สายอยู่นี่นะครับนี่นี่ ปกติมันจะเป็นแจ็คแบบนี้แหละ นี่ แบบนี้อันนี้ก็คือแจ็คตรงนี้แหละนี่มันพัง นะมันพังแล้วผมอ่ะมีสายแจ็คไอ้ตัวเนี้ย 3.5 เนี่ย มันเป็น2ขีด2อันจะทำยังไงอ่ะไอ้แจ็คตัวเนี้ยเราก็ต้องไปหาซื้อมามันก็ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะ เรามีเท่าไหร่ที่ไหนแล้วก็มาทำเห็นไหมเนี่ยมันต่างกันไหมเนี่ยอันนี้ของไอคอมนะที่มันพังนะมันมีขีดเดียวนี่2ขีดผมก็เลยมาต้องนั่งไล่วงจรก็เลยอ๋อ มันก็ต้องเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็มาเอาความรู้มาบอกเพื่อนๆนะครับนะว่ามันใช้งานประมาณนี้เดี๋ยวหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนมาแคปหน้าจอไว้ไปดูนะครับนะโอเคแคปหน้าจอไปดู อันนี้เป็นของตัว ICOM นะ ICOM นะ ICOM เดี๋ยวท่านไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมวางกลางไว้ให้นะ วางกลางไว้ให้นะครับนะโอเคนะครับวางกลางไว้ให้ เดี๋ยวท่านแคปทันก็แคปนะครับ แคปไปนะ นี่คือลายวงจรนะในลายวงจรของตัวแจ็ค ICOM ที่แปลงใช้ที่จริงมันมีขีดอยู่แค่ขีดเดียวสองช่องการทำงานนะครับ ขีดเดียวนะครับ2ช่องการทำงานกับ2ขีด3ช่องการทำงานนะครับ ผมเอาตัวนี้มาใส่แทนนะครับนะนี่ประมาณนี้วงจรนะครับนะวงจรผมจะนับ1ถึง5นะครับ ให้แคปหน้าจอนะ1 2 3 4 5นะครับโอเค ถามว่าทำไมถึงนับ1ถึง5ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูครับเป็นของตัว K นะครับนะตัว K นะครับ AC นะที่ต่อกันนะแคปหน้าจอนะครับ1 2 3 4 5โอเคนะครับนะโอเคนำมาใบ AC นะตัวที่ EP ที่2นะถ้าท่านแคปท่านก็แคปนะครับอันนี้สำหรับ EP ที่3นะครับสำหรับตัวไมค์ของ ICOM นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าผมมีสาระดีๆ ทิปดีๆนะครับสำหรับการต่ออะไรอุปกรณ์ต่างๆที่บางทีมันมีเวลาว่างผมก็มานั่งทำนะครับแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆสมาชิกครับมีความรู้มีประสบการณ์อะไรก็นำมาบอกนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับกดติดตามยังไงก็ขอยอดผู้ติดตามและหลายคนหน่อยนะครับตอนนี้มีที่ผมไปดูก็มีผู้ติดตามประมาณ500คนนะครับอยากให้ถึง 1,000 คนเร็วๆนะครับแล้วก็มีชั่วโมงการทำงานเร็วๆนะครับจะได้ แชร์คลิปดีๆของผมไปหลายๆที่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งก็ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ